สวัสดีครับ วันนี้ยิมอยู่ที่มีสุขฟาร์มระยองนะครับ วันนี้ยิมจะพาทุกท่านมาพบกับ Mazda 2 สี Platinum Quartz ใหม่ในโมเดลปี 2022 มีอะไรน่าสนใจบ้างไปชมกันครับ
You ain't gonna make it. You ain't never ever gonna break it. You can never beat them and they're better than you face it. Thinking that they give a damn, you're not thinking straight, kid. No, they don't give a damn, you got what I'm saying? I'm not fucking playing. I'll give it to you straight, man. There's too many others and you're not that great, man. Stop what you're saying, stop what you're making. Everybody here knows that you just faking.
ในออปชันที่ปรับเพิ่มนะครับ ก็จะมีในส่วนของเบาะที่เป็นเบาะไฟฟ้า จดจำตำแหน่งการนั่งได้ครับถึง 2 ตำแหน่ง
On all you poor ass haters with your heads in the
ในส่วนของงานเบาะนั้นได้ปรับเปลี่ยนวัสดุงานหนังนะครับ เป็นสีดำตัดด้วยด้ายสีเทาเพิ่มความเป็นสปอร์ต ความหรูหราให้กับตัวรถครับ อุปกรณ์อย่างหนึ่งที่ปรับเพิ่มในรุ่นนี้นะครับ ก็คือระบบ Wireless Charger โทรศัพท์ที่รองรับระบบชาร์จแบบไร้สายก็สามารถชาร์จอยู่ในรถได้นะครับและสิ่งที่ปรับเพิ่มมาในรุ่นนี้นะครับ ก็คือระบบเชื่อมต่อ Apple CarPlay แบบไร้สายนะครับ จากรุ่นก่อนที่ต้องเสียบสายรุ่นนี้ไม่ต้องใช้แล้วครับ และ Google Map ก็สามารถสัมผัสที่จอได้ ใช้งานได้ทันทีครับ และความปลอดภัยเพิ่มเติมที่ให้สำหรับรุ่นนี้นะครับ ก็คือระบบแจ้งเตือนเข็มขัดนิรภัยด้านหลังนะครับ ถ้าไม่คาดก็จะมี alarm เตือนเช่นกันครับ สำหรับสีใหม่นี้นะครับ มีในรถ Mazda 2 ทุกรุ่นเลย รวมถึงตัวถัง 5 ประตูก็มีสีนี้เช่นเดียวกันครับ ให้ความหรูหราสง่างาม สวยงามใช่ไหมครับ